ถ้าให้กลับมาขับรถพี่ตั๊กอีกนะกลับมาไหม
นี่
อันนี้คำถามจริงๆ
ก็ ถ้าอะไรมันลงตัวเราก็กลับมาได้
ซึ่งตอนนี้ที่ทำธุรกิจอยู่ลำบากไหมอันนี้อยากรู้จักใจ
ลำบากไหมมันก็เหนื่อยนะผมก็เหนื่อยนะแต่คือเราคิดแล้วลูกเราโตขึ้นทุกวันเราอยากจะมีอะไรวางรากฐานไว้ให้ลูกเราด้วยอย่างเงี้ยครับผม
คือแล้วคิดถึงเขาบ้างไหม
โอ้ยที่สุด <laughs> คิดถึงที่สุดครับผมคิดถึงที่สุดรักมากรักมากรักมากรักนายมาก
เมียจะบอก
รักที่สุด
เนี่ยพูดกับนายได้นะ
ครับผมรัก
เมียจะบอกนายเพราะเขาบ่นกับพี่ตลอดนะว่ารักเอง
ครับ
แล้วเป็นห่วงเมียจะพูดกับเพื่อนพี่ไหมอ่ะพูดเลย
ก็รักนายรักมากรักเสมอถ้าทำอะไรผิดไปผมก็ขอโทษนายด้วยครับผมรักเสมอครับ
ตกกระซึ้งเลย
รักมากรักนายมาก
ตอนที่เคยบอกว่าปล่อยให้เขาไปเดินตามทางของเขาเนี่ยที่เขาอยากจะเป็นเนี่ย ใจเคยคิดถึงบ้างไหม
คือมันขาดเพื่อนแล้วกัน